สวัสดีครับ มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับผม ชุดนี้เป็น 10 นิ้ว 156 นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ไปถึงก็ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับ เสียบปลั๊กตัวนี้จะมีปลั๊กเสียบนะครับ ตัวนี้สายก็จะเอาไปให้นะครับ ก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะครับ ให้ switching มันได้อุ่นเครื่องนะครับ ก็มาสังเกตดูนะครับว่าโวลต์ขึ้นไหมนะครับ ปกติจะตั้งให้อยู่ที่ 14.2 นะครับ พอเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เครื่องเล่นนะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ ไฟก็จะติด นะครับ สวิตช์จะแยกกันนะครับ เปิดอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่ามันแยกส่วนกันอยู่แล้ว ส่วนเครื่องเสียงนะครับ เปิดตัวนี้ นะครับ สังเกตว่าไฟ pre จะติดนะครับ ก็ให้เราค้นหาบลูทูธได้เลยนะครับ วิธีค้นหาบลูทูธง่ายๆนะครับ มารู้จักปุ่มกันก่อน ปุ่มแรกจะเป็น เสียงกลาง ปุ่ม2จะเป็นเสียงเบสนะครับ 3 4 จะเป็นปรับเล่นทุ้มกลางแหลมนะครับ ภาษาชาวบ้านเรา นี่ก็เป็น Echo ไมค์นี่ก็เป็นเสียงไมค์นะครับ ช่องไมค์ก็เสียบตรงนี้ ก็เบื้องต้นนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์แล้วจะเชื่อมบลูทูธนะครับ ก็เอาเสียงขึ้นนะครับ นิดนึงนะครับ ให้ได้ยินเสียง สัญญาณของ pre นะครับ แล้วเราก็กดโหมดนะครับ โหมดอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือโหมดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ รูปเพรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็กดหาดูนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงว่า มันจะบอกว่า FM นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นคลื่นนะครับ ก็ไม่ใช่แล้วก็กดไปอีกครั้งนะครับ เพื่อหาบลูทูธนะครับ
Bluetooth mode.
นี่เป็นบลูทูธนะครับ ก็จะมีเสียงสัญญาณนะครับ แล้วเราก็ค้นหานะครับ ผมใช้โทรศัพท์ Android นะครับผม เปิดบลูทูธแล้วก็จะเจอนะครับ ชื่อบลูทูธเลยนะครับ เกือบคู่นะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
เนี่ย สังเกตได้ว่ามันจะมีเสียงตอบรับนะครับ แล้วเราก็มาเปิดเพลงได้เลยนะครับ เสียงโทรศัพท์ผมเอาขึ้นไว้สุดแล้วก็ถอยลงสักขีดสองขีดนะครับ โอ้เดี๋ยวหาเพลงที่
Selamat datang
ไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ
DJ Rizky Irfan and 69 Project Perform Oke Music.
ไม่เป็นไรเอาเพลงนี้ก็ได้ โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงกลางนะครับ ปรับง่ายๆก็คือเราเอากลางขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาซับตามนะครับ มันจะได้เนื้อเพลงมันจะได้เข้ากันครับ แต่เอาซับขึ้นนะค วิธีการปรับก็ปรับไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้ เสียงเบสก็ถ้ามันเบลอแล้วก็ควรเอาลงนะครับ เพราะว่าแต่ละดอกมันก็มีสเปคของมันนะครับ limit ของมัน ส่วนวิธีการปิดก็แค่เอา volume 2ตัวนี้ลงแล้วก็ปิดสวิตช์2ตัวได้เลยนะครับ ก็เท่านี้นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ ไม่ต้องรอ ถอดปลั๊กไม่ต้องรอ แต่เสียบปลั๊กต้องรอนะครับ ให้ switching เครื่อง สงสัยก็โทรมาเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือช่องทางติดต่อเฟซไลน์นะครับ อยู่ท้ายคลิป ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ